สองเจ็ดแปดก็กำลังมา มาแล้วนะครับขบวนสองเจ็ดแปด วิ่งสวนกันพอดีครับที่จุดตัดแล้วก็ใช้จุดตัดลงเครื่องกั้นลงครั้งเดียว นี่ชุมชนนะฮะคนก็เดินข้ามกันไปข้ามกันมา